สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ได้เมนูปิ้งตับ เอาเฮีย หมูปิ้ง ไม้ละ5 บาทไม้ละคำ แล้วก็ ปีกไก่ ปิ้งครับกับ เนี่ยที่เด็ด ปลาแดกบอง บ่ระยะห่างครับยัด อยากชิมเด้อปลาแดกบองเนาะ มันอื่นจำครับอันนี้คุย อยากออกสมหน่อยๆ แซ่บอยู่ครับ แซ่บมากมาย ปิ้งตับ ปิ้งตับก็อร่อย signature layer ครับต้อง ปลาร้าบอง มีปลาแดกบองบ่มี พวกปิ้งไก่ปิ้งตับอะไรครับ ตัวเดียวจบเลย ช่วงนี้กินข้าวอยู่หอดูแน่เลย ขี้คร้านออกไปข้างนอก วิถีคนบ่มีเวียกครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้รถแห่ อยากได้เวทีลำซิ่ง ติดต่อได้ทางแฟนเพจเลยครับ หรือว่าสิโทรเบอร์มาก็ได้ พร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงครับ 0926142506 นี่ ขายของไปนำกินไปพร้อม <laughs> เนี่ย ช่วงนี้ใกล้เข้าพรรษาแล้วครับ งานเริ่มน้อยลงแล้ว แต่ว่าเข้าพรรษาก็ยังรับงานอยู่คือเก่านะครับ ผู้ใดมีงานด่วนงานหยัง สอบถามเข้ามาได้เลยครับ พร้อมสแตนด์บาย 24 ชั่วโมง นี่ ให้เป็นอยากบองที่หนึ่งได้ไหม ยัด สุดยอด คำสุดท้าย คำสุดท้ายลาพี่ลาน้อง เนี่ย เบิดพอดี แซ่บมากครับ แซ่บคักแซ่บแน่ ข้าวสองห่ออยู่มึกนิ่งๆเลยบัด <laughs> โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อยากให้คลิปหยังบอกกันมาเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ